HLS หรือว่าเอฟเฟกต์ปรับสี ก็ให้ทุกคนมาที่ Effect and Preset นะ แล้วพิมพ์ HLS Color Balance HLS อันนี้ลากลงมาที่วัตถุของทุกคนหรือว่า text หรืออะไรที่ต้องการลากลงมาปุ๊บก็จะมี Color Balance Effect ลงมานะ ก็เปิดลงมาอย่างนี้ แล้วทุกคนมาดูที่ HUE หรือว่า Hue เนี่ยครับว่าเราปรับมันก็จะวิ่งสีอย่างนี้ Lightness ก็จะเป็นความแบบก็จะเป็นความมืดกับความสว่างนะเวลาเราปรับสีสีมันจะดูนุ่มขึ้นเป็นพาสเทลยิ่งขึ้น ส่วน saturation เนี่ย อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่ใช่สายแต่งรูปอะก็ใครที่รู้ก็สามารถบอกได้นะ ก็เราจะมาลองเล่นกันนะ ก็คือเราจะมาปรับ hue ตรงนี้ครับ เปิด Animate ลากเอฟเฟกต์ออกมาอย่างนี้ แล้วเราลองปรับค่าดูครับ ค่ามันก็จะวิ่งลุงๆอย่างนี้นะ ก็ถ้าเราปรับ Lightness ก็จะยิ่งเยอะกว่านี้ ต่อมาครับถ้าเราใส่ time ไว้ที่ hue มันก็จะเป็นแบบนี้นะ ให้ทุกคนกด alternate แล้วมากดรูปนาฬิกาที่ HUE นี่นะ การ time นี่ก็จะเป็นการคูณโดยที่เราไม่ใช้ keyframe นะ เดี๋ยวผมจะเพิ่ม slider control ที่ตัวนี้ ต่อมาให้มาที่ตรงนี้นะ แล้วทุกคนลาก pick whip ข้างในนี้นะ pick whip ข้างในนี้นะ ลากไว้ที่ slider control ปุ๊บ เวลาเราปรับค่าสัก150 ทุกๆ 1 วิสีมันจะหมุนไป 150 องศา ก็คือเหมือนแบบจานหมุนสีครับ มันก็จะหมุนไป มันก็จะวิ่งไป 150 ภายใน 1 วิ นี่ครับ พอครบ 1 วิมันจะวิ่งไป 150 ก็ถ้าทุกคนอยากให้สีมันกระพริบนะ ให้ทุกคนมาพิมพ์ตรงนี้ ตรงเอฟเฟกต์แล้วทุกคนหาเอฟเฟกต์ Posterize Time นี่นะ ลากลงมาที่เอฟเฟกต์อันนี้นะ มันก็จะมี frame rate ให้ทุกคนก็ปรับให้มันน้อยๆนะครับ สัก 5 ก็ได้ ทุกคนก็จะเห็นว่าสีมันกระพริบนะ สีมันเป็นสีกระพริบนะ ถ้าผมปรับ frame rate เยอะขึ้น มันก็จะเป็นเหมือนคลิปที่มี frame rate อะครับ ก็ถ้าปรับน้อยภาพมันก็จะแบบเหมือนกระตุก ก็จะประมาณนี้สำหรับ HLS กับลูกเล่นต่างๆที่ผมสอนเพิ่มนะ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ใครที่สงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ แล้วก็ใครอยากสนับสนุนค่ากาแฟก็สามารถสนับสนุนได้ที่ใต้คลิปนะ ก็เจอกันวันพรุ่งนี้ครับ